มาดิครับผม ก็มาดิก็มาดิ เสียงกูไม่คุ้นเหรอใบให้อะรีอะไรรีอะไร
ผมหรือเปล่า รีเทิร์น
รีเทิร์น อันนี้เปิดคลิป สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับ วันนี้นะผมจะมาเล่นโหมด Challenger นะครับโหมดนี้จะไม่บอกว่าเราคือใครผมจะเล่นฟอร์เรน วันนี้คือผมจะเล่นฟอร์เรนให้ได้ แล้วจะให้เขาลองซิว่าเขาจะรู้ว่าเฮ้ยโหดขนาดนี้มันใครวะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกให้เขาลองดูซิว่าแบบมีรีมิกอยู่ในหัวบ้างไหมแล้วผมจะบิ้วเขาด้วยเผื่อมันไม่พูดไง <laughs> ก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผมตอนนี้นะครับยอด sub ผมเนี่ยจะ 250,000 แล้วนะครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณครับ โยโยโยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวจัดการเอง
จัดการอะไร
คุ้นป่ะ เสียงคุ้นป่ะเสียงคุ้นป่ะ
10 seconds remaining.
ก็มาดิครับน้องๆเสียงคุ้นป่ะเสียงคุ้นป่ะ
สวัสดีครับ
เสียงผมคุ้นป่ะ
Welcome to Arena of Valor. Get ready.
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
Deployed in 5 seconds.
เสียงไม่คล้ายๆว่ะ
Prepare to engage.
ไม่มีใครคุยกับผมเลยเสียงผมไม่คุ้นกันหรือไง
จังเหมือนคนขายไอติมเลยว่ะเฮ้ย
ใช่ใช่เอาถั่วดำไหมครับ ถั่วดำถั่วแดงไหมครับ ขออนุญาตเปิดไมค์เล่นนะพอดีว่าเหงาอ่ะ
ลืม
โอ้ยเสียดายว่ะไม่ได้ เลสเลสเลสเจอกันเลสเปล่าเพื่อนเจอกันเลสเปล่าจีน่า สนเปล่าสนเปล่า โอ้หายไปแล้วหมดแล้วว่ะเบ๋เบ๋เลย รู้ทั้งหมดเลยว่ะ เฮ้ยต้องกูเจอว่ะต้องกูเจอว่ะ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยใจเย็น สวยมากเฮ้ยมันอยากเล่นมันจะเล่นมันจะเล่นมันจะเล่นเราเล่นแม่งเลยเราเล่นแม่งเลย มาเด้สวยเพื่อน มือดีกว่า เฮ้ยสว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 ยเพื่อนสวยโคตรโหดโคตรโหดโคตรโหดเพื่อนเพื่อนแม่งโคตรโหดโคตรโหดพวกมึงแม่งโคตรโหดว่ะ
หวัดดีเว้ย
บูป่ะเดี๋ยวช่วยตีร่วงมาบูก่อนร่วงมาบูก่อนเดี๋ยวช่วยตี สวยเกือบได้แหละกู มาดิเฮ้ยไม่ธรรมดานี่หว่าโคตรผิวโคตรโหดโคตรโหดอ่ะกูโหดป่ะเพื่อน เพื่อนกูโหดป่ะวะ
คนขายไอติมก็เอาเรื่องอยู่นะเว้ย
เฮ้ย ทำไมผมเป็นคนขายติมวะ เสียงกูไม่คุ้นเหรอใบให้อะกง
ยังเป็นคนขายไอติมมอเลยว่ะ
กงใบให้
ทำไมไม่มาเอาสักคนเลยโอ้โห
ยังคุ้นอยู่
กงกงใบให้
ที่ขายถั่วปะ
ไม่ใช่เฮ้ยขายถั่ว
เมื่อกี้มันจะตายหมดแล้ว
ฝั่งนู้นแม่งจะแอนติไปแล้วนะ ก็มาดิก็มาดิ 2-1 ในป้อม มาดิครับผม เป็นไงวะคนขายติมเป็นไง เอาไหมตัวดำมาเอาไหม
เอาเรื่องอยู่
คุ้นยังฝีมืออย่างเงี้ยพวกมึงคุ้นกันยัง เฮ้ยคุยกับผมได้ดิ
ฝีมือ
ฝีมืออย่างงี้คุ้นยัง
เก่งกว่ารีมิกอีกนะเนี่ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ รีมิกมันเก่งเหรอวะ
ไม่รู้ก็คนขาย รีมิกแม่ง ไอติมที่กว่า
ไม่เท่าไหร่หรอกรีมิกอะเจอกูไป รีมิกชิดซ้ายอ่ะว่าป่ะว่าป่ะ รีมิกนี่ใครวะกูอยากจะรู้ว่ะ
ที่มันกากๆไงรู้เปล่า
เฮ้ยบอกด่าแล้ว บอกด่าแล้วไอ้
ไม่ได้หรอกก็พูดจริง
กวนตีน ไม่กากนะแค่ประมาณฝีมือเฉยๆไม่ถึงกับกากหรอกมั้ง เปิดแลนได้นะครับเปิดแลนได้นะเปิดแลนได้จินหน้าเปิดเลยเปิด นั่นแหละนั่นแหละ
จะไปเดี๋ยวกูเปิดให้เอง
เฮ้ย พอไปจินหน้าก่อน เอาไงสนใจเปล่าจินหน้าเอาไงเออถ้าเจ้าก็รีบเข้า ไปมาพอ
ไหลไหลไหล
เฮ้ยมันโดนอะไรตายอ่ะเอ้ามันโดนอะไรตายอ่ะ
เฮ้ย
อย่างงี้กูไม่ต้องเข้าไปก็ได้เนี่ยถ้างั้นน่ะ เป็นไง พอใช้ได้ปะวะคนขาย
คนขายไอติมกูชิดซ้ายเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยคุ้นเลยใช่ไหมมึงรู้ใช่ไหมว่าผมใคร จินน่ารอด้วยได้เปล่า จินน่ารอด้วยได้เปล่า อ๋อไม่ได้เนาะจิตใจทำด้วยอะไร เดี๋ยวสักหน่อยนะโอเคทันอยู่ มังกรป่ะเพื่อน ฝีมือแบบนี้มีอยู่คนเดียวอ่ะใช่ป่ะพวกเรารู้แล้วใช่ป่ะ เออยิงเออช่วยหน่อยดิช่วยทำหากินหน่อยดิ ตายแล้วไปคุยกับกูตายแล้วไม่มีสมาธิเนี่ยพวกมึงอ่ะหลุดกัน ตายหมดแล้ว เดี๋ยวโชว์ให้ดูมันไม่เก่งเลยพวกเนี้ย
ขอ15ขอ15
อยากกิน15เหรอ
จัดให้ดูหน่อยคนขายติม
ดูการหลบก็รู้เลยปะ ดูการหลบก็รู้แล้วป่ะว่าใครอ่ะยังไม่ใคร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนขายติ
หลบสวย
เอาอีกเอาอีกเอา
ม
จริงๆไม่ต้องหลบก็ได้แล้วกูไม่ตายหรอกช็อตเมื่อกี้ไม่ต้องช่วยก็ได้รอบหน้าไม่ต้องว่ะเป็นไงเก่าปะ
อีก
อย่าเดินทางนี้ขอร้องอย่าเดินทางนี้ หยอกหยอกก็เฉยด้วงหยอกก็เฉย พอได้ป่ะอย่างนี้พอได้ป่ะ
ใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยคุ้นย่างฝีมือขนาดนี้แค่อยู่คนเดียวเหลือแค่คนเดียวแหละโหดขนาดนี้ รีอะไรรีอะไร
ผมหรือเปล่า
รีอะไร
รีเทิร์น
return เลี้ยวไปไหนวะไอ้สัตว์ return เล่นได้นะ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 โคตรโหดเพื่อนเพื่อน
ดังเลยดังเลยดังเลย
ก็มาดิก็มาดิ โคตรโหด
เฮ้ยแล้วกูเข้ามาทำไมวะ
ไม่เป็นไรโหดเพื่อนโหดโชว์ความโหดไงมันจะได้เกรงกลัวไปทำดีก็ถูกต้อง
เออ
กว่าคือไม่ต้องทำ
อืม มาวันนี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องช่วย
ฝีมือกูฝีมืออย่างนี้รู้แล้วว่าใคร
รู้เลยจะรู้เลยใครพูดมาเลย offlane เก่งๆอ่ะมีอยู่คนเดียว
อันดับหนึ่งเลย
ครับแล้ว
รีเทิร์นอะ
ยังได้อะไรอย่าง ได้อะไรอย่าง
รีอะไรไม่ใช่ return เอาดีๆคิดดี
เอ อหนึ่งวันเอาอะไรอย่าง
ๆรีเหมือนกัน
ดอยเซอร์หรือเปล่า
แต่เสื้อแก้เก่งตรงนั้นน่ะ
นี่เสีย
พอแล้ว วันนี้ก็ดึงไม่ออก
หยอกเล่นหยอกเล่น
เอ ยิ
ผมหยอกนิดหน่อยเองนะ
ฝั นว่า เป็นไงผิววะ ถามว่าผิวหรือเปล่า
ว่า อะไรเนี่ย
ไม่เล่นแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
แต่ไม่น้อยเออ
บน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 ลบมันใจตีผมนะอย่าโดน
แต่เขาว่าอย่างเนี้ย
เฮ้ยแม่งเอ้ยหลบได้ไงวะ
เขาต้องแพ้แน่ตุ๊ก ที่เขาอันนั้นเจ็บเจ็บนั้น ผ่านคนนั้นที่ปั่นหลอกเนื้อเขาหลอกกับบ้าน
แม่ใครพูดเนี่ยแม่ใครพูดเนี่ยโอ้ใครเล่นเกมแล้วแม่โดนแม่บ่นเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเจ็บเจ็บนะหลังนี้นะ
ไม่ใช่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 ผม
เจ็บเจ็บ
อุ้ย
เจ็บปันวัน
ก็มาดิครับช่วยด้วงก่อนกลับมาช่วยด้วงก่อนเพื่อนกลับมาช่วยด้วงก่อน
ได้ใจการปันเงิน15,000แต่แบบเงิน
เอ๊ะสวยงาม
ตัวจบนอน จน
บนได้นะบนได้นะ
ย้ายเอา เงินจากหายหายกันแล้วนะ
เสียงใครเนี่ยเสียงใครเนี่ย
เราเริ่มทิ้งหมูไปพวกนี้ คน
มีคน
อลิสเสียงอลิสอลิส
ครับครับ
เสียงใครพูดเนี่ยโดนบทเหรอ
อลิสพูดอลิสพูดอลิสพูด
เล่นเล่นป่ะเล่นป่ะเล่นป่ะ มาดิโคตรโหด
เฮ้ยถอยถอยถอย
แสบแสบแสบ อยากเล่นว่ะ
เริ่มคันแล้วว่ะ
ไม่คันแล้วกูแสบแล้วเนี่ยเกินคันไปไกลแล้ว
An ally has been defeated.
ว่าใส่เสื้อหน้าในลูก
เฮ้ย พูดให้หน่อยดิโหมดแบบนี้นี่ใครวะ
เย็นมันน่ะ
พูดให้หน่อยดิ
ตู้เย็น
คนแบบนี้
มาแปลง
กินง่ายชัด
ลูกในท้องเกิด
ใจขอบใจ
มีการว่า
คนแบบนี้ต้องรีมิกคนเดียวแล้วครับผม
เฮ้ยเฮ้ยโหมดแบบนี้นี่ใครวะยังไม่ทำ
คนแบบนี้รีมิกจัด
ถือว่ารู้จริงมาดิ
แค่ได้ยินเสียงก็สยองแล้วอะ
มาดิ มาอีกมาอีก ไม่หยุดไม่หยุด ไปไงช็อตนี้คอมเมนต์มา
กูเอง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 
อ๋อไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากโคตรโหดจำไว้ กูเนี่ยรีมิก
อันดับหนึ่งของประเทศเหรอ
แบบนี่คือไม่เปิดชื่อแล้วนะเขายังรู้กันอีกกันเนี่ยเสียงกูไม่คุ้นเหรอใบให้อะรีอะไร
ผมหรือเปล่า
รีอะไร ก็แบบขำๆอะครับน้องๆวันนี้แบบมาหมดแบบไม่เปิดชื่อครับ
จ้าง
สกอร์ก็ขำๆอะครับก็ kill ไป17ตัวครับผม damage 40 เปอร์โดดไป4151เกินโหดเกินอันนี้คือโหมดไม่เปิดชื่อนะครับเขายังรู้อีก ผมก็ดังเกินทำตัวไม่ถูกก็เนี่ยออกไปข้างนอกเลย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับเจอคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย